นมัสการครับผม
นมัสการค่ะ
เจริญพรเนาะเจริญพรพี่บุญพารวยเนาะกับทีมงานสุขุสุคนเนาะ
ครับผม
ว่าจังไหนเนาะมามื้อนี้เนาะ
โอ้ผมว่าที่มาเอาพระที่อาจารย์เข้าไปสวดยัดในโบสถ์มือบวชพระเข้าร่วม
โอ
อาจารย์
้
เอาออกมาไป
เอาออกแล้วดิ
เอาออกมาไว้เดี๋ยวไป
เอาออกมาแล้ว
FC เพิ่นถามมาหลายโทรมาถามหลายว่าของที่อาจารย์เอาไปสวดยัด ในงานบวชเพิ่นเอาออกมาไปเอามาให้บูชาต่อว่าซั่น
FC ถามหลายอยู่บ่
ครับผม มันมีอย่างแน่ล่ะอาจารย์
ห้วยมีขุนแผนอุ้มไก่
ขุนแผนอุ้มไก่
แม่น
เอ้า ขุนแผนอุ้มไก่
แม่น
เอาขุนแผนมันดีแนวใดอาจารย์
ห้วยดีแล้วขุนแผนอุ้มไก่เนาะ
ผมว่ามันเรื่องมียาไม่ยิ่งที่บ่แม่นบ่ครับขุนแผนฮะ
บ่ลี บ่แม่น
เอ้า
เรื่องผู้หญิงผู้หญิงนี่ก็มีส่วนอยู่แต่ว่า มีมันยังมีอีกเรื่องหนึ่งคือว่า เบิ่งดีๆเด้ออุ้มไก่เนี่ยผู้ใดเอาอุ้มไปเล่นการพนันจั่งซี้ก็ได้
โอ
หรือว่าเสี่ยงโชคนี่ก็ได้
้ เสี่ยงโชค
แม่น
เสี่ยงโชคก็ได้
แม่น
หมายถึงว่าขุนแผนอุ้มไก่นี่อาจารย์กำลังสิบอกว่าบ่แม่นดีแต่เล่นสาว
แม่น
ว่าเพื่อนว่า ขุนแผนที่อุ้มไก่ไปเนี่ยขุนแผนก็กำลังสิไปตีไก่เล่นการพนันคือกัน
แม่น
ลงไก่คือกันวันต่อไป
ลงไก่คือกัน
โอ้อาจารย์ สิบอกว่ามันดีฮอดพวกมักเสี่ยงโชคจังซี่มันบ่
เสี่ยงโชคก็ดีค้าขายก็ดี
เสี่ยงโชคก็ดีค้าขายก็ดี
แม่นเมตตามหานิยมนำ
ครับผมที่ไปลงทุนนี่ก็คือการเสี่ยงโชคการไปหาโชคหาลาภแล้วเนาะไปตีไก่น่ะเนาะ
จ้า ตีไก่
โอ้สิแม่นอีหลีล่ะบอกกัน
เล่นหวยจั่งซี้ก็แม่นเดะ
มีหลายคนถามมาด้วยครับอาจารย์ครับผม
จ้า
ถามมาว่าดีแนวใดขุนแผนอุ้มไก่ผมก็บอกว่าถูกแล้วขุนแผนอุ้มไก่ ว่าเปลี่ยนแนวใดว่าซั่นเนาะ
แม่น ฮ้วยฟังแต่ว่าขุนแผนเนาะฟังแต่ว่าขุนแผนอุ้มไก่ขุนแผนเบิกทรัพย์
ครับผม ขุนแผนเบิกทรัพย์
แม่น
เบิกเงินเบิกทองเบิกทรัพย์สินเงินทองนี่บ่อาจารย์
คันอุ้มไก่ขึ้นไปแล้วเนี่ย คันว่าย่างไปนี่แม่นเขาเสียเงินให้โลด
โอ้โธ ว่าแต่ได้ถือไปนี่มัน คาดหวังเลยว่าสิไปเอาหยังเนี่ย
แม่นเขาจ่ายให้เลย
เอิ้นขุนแผนท่วงหนี้ได้บ่อาจารย์
อันนี้ก็มีส่วนอยู่เดะ
บอก
ได้อยู่เดะ
พวกท่วงหนงท่วงหนี้ก็ดี
ช่วงนี้ก็ดี
ให้ว่ารองรับมหานิยมทุกอย่างเลยตัวนี้อาจารย์
ทุกอย่างเลยครอบจักรวาล
บู ครับผมขอบจักรวาล แล้ววันนี้มีอย่างแนวทิศมีอย่างกว่าอาจารย์
รวยติดจรวด
รวยติดจรวด
รู้สึกปลัดขิก
ปลัดขิกรวยติดจรวด
แม่น
โอ้ให้ว่าตั้งแต่ปลุกเสกไว้นี่ยังบ่ขังปานไหนให้ว่าได้เอาเข้าในโบสถ์ไปหยวดสวดไปยัดนี่แห้งคัก
โอ้แฮ่งคักอยู่ ฟังแต่ว่าออกมาใหม่ก็แม่นหยังบ่แล่นอยู่ในบาตร
พูดน่ะออกไม่เสียงในบาทควกๆพูดน่ะ
แม่น
บาทโทษ โอ้ยรับสายโทรศัพท์ไหวบ่น้องมื้อแลงเนาะ แต่ว่าผมก็สังเกตที่เราเห็นหลาย คนว่าอยู่ว่าเวลาไปบวชนี่ฝากพระไปในเด้อ
อืม
สาเหตุที่เพิ่นเอาไปฝากพระไปไว้ในบาตรห่อบาตรนี่สาเหตุเฮ็ดให้มันเป็นหยังผมก็งงอยู่กันที่แรก
เพิ่มคันสิแม่นเว้าก็แม่นโบราณเราก็คือว่าเพิ่มแบบสวดยัดเพิ่มจั่งซี้นะ
โอ้
ให้มันเข้มขลังขึ้นไปเรื่อยๆ
ให้ขังขึ้น
ให้ขลังขึ้นไปเรื่อยๆผู้ลาง้อ่อนวัตถุนี่เอามานี่มาตั้งไว้ซื่อๆนี่
โอ
ลางเทื่อยามกลางคืนเรานอนจั่งซี้ นอนจิตรวมๆคือจั่งมันแล่นอยู่ในบาตรเรานี่วิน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 อยู่นี่
โอ้ ปานนั่นบ่อาจารย์
ปานนั้นพู้นล่ะ
โตโตโต แต่ว่า FC เพิ่นทวงมาเพิ่นบอกว่าไปเอามาออกมาให้บูชาได้แล้วของดีว่าซั่นดอก มันโดนแล้วที่วันผู้อื่นเอาไปเบิดแล้วบอกว่าซั่นว่า
จ้ะ
ผมก็เลยว่าโอ้
ก็ยังบ่หลายเดะ
บ่หลายบ่ครับ
ยังอยู่15องค์นี่
ครับผม บัดนี้ผม จำเรื่องตามามองนี่เนาะเหลือบตามามองนี่จังว่าเดี๋ยวขออนุญาตถามอาจารย์จักหน่อย นี่บ่อนกระเบื้องที่เพิ่นบริจาคมานะอาจารย์
จ้ะกระเบื้องที่เพิ่นบริจาคมานี่ล่ะเพิ่น
ที่สิปูศาลาปฏิบัติธรรมเฮาเนี่ย
จ้ะเป็นสีจั่งซี้ล่ะ
มันใส่บ่ทอกันตัวนี้คนละสีแม่นบ่
คนละสีใส่หนึ่งก็เป็นจั่งใดบุใส่น้อยๆจ้ะลายดอกไม้ก็มี
ผมเห็นกล่องอยู่พุ่นมีฮอดลายดอกไม้ ลายดอกไม้ลายอีหยัง มีสารพัดสารเพ
จ้ะ
เจ้าบอกว่าเอ้าอาจารย์สิปูแนวใดซั่นดอก
คันบ่มีเราก็สิได้ปูจั่งซี้ตั่ว
ผ้าป่ากองละบาทเฮา เซาแล้วบ่อาจารย์
ยังบ่เซาจ้ะยังบ่เซา
ผ้าป่ากองละบาทก็ซั่นก็เฮาก็ บอกเพิ่นนั่นล่ะว่าผ้าป่ากองละบาทซอยปูกระเบื้องศาลาปฏิบัติธรรมวัดป่า
จ้ะ
จ้าบ้านจอมศรีซั่นจ้ะ
พอได้ตื่มกันเนาะ
ครับผม
กล่องละบาทก็ได้
ครับผม
ก็สิบ่ พอได้ปูอยู่ว่าเดี๋ยวนี้ช่างเพิ่นก็ท่าเดะ ท่ากระเบื้องนำช่าง
ทากระเบื้องมันบ่สร้างมันก็ทากระเบื้องแต่ว่าในส่วนของ เรื่องอาหารข้าวสารอาหารแห้งเฮานี่เป็นไดพ่อไปอาจารย์เป็นตะกุ่มพรรษาไป
เว้าถึงก็ยังบ่พอแหล้วยังบ่พอดอก
ยังบ่พอเพราะว่า
เพราะว่า3 เดือนเดะ
ฝนตกมานี่ สิบ่2 อาทิตย์กว่าแล้วบ่อาจารย์แม่นบ่
ว่ามัน14มื้อแล้วนะ
14 มื้อ2 อาทิตย์แล้ว 14 มื้อ
จ้ะ มื้อออกแหน่มื้อบ่ออกแหน่คันแรงแหน่ก็บ่ออก
ครับผม
เดี๋ยวนี้พระนี่เป็นไข้เป็นแถวนะ
บิณฑบาตตากฝน
จ้ะบิณฑบาตตากฝน
ก็บ่เป็นหยังหรอกคันเฮาไข้เฮาก็กินยาแล้วล่ะ ยาพาราเนาะใส่เข้าไปตัว
คันห่มก็บ่พอ
ขนมก็บ่พอกัน พระทั้งเบิดเดี๋ยวนี้มีจักรูปอาจารย์
17จ้ะ
17มีเณรหนึ่ง
17มีเณรหนึ่ง
เณรหนึ่งเป็น18
เป็น17
เนี่ยมีเณรหนึ่งเป็น 17ก็แปลว่า10พระ16
จ้ะ 16จ้ะ
โอ้16ก็ถือว่าบ่น้อยดิ บิณฑบาตไปนี่เงือกเสลอผู้นี้
อ๋อ
กำลังว่าสิย่างบิณฑบาตกำลังว่าสิอุ้มของเขามานี่แงกเห็นนี่แงกเห็นเพิ่มนี่แล่นเขาเฮียนพระแป๊บเลยดิ
ว่าจั่งซั้นล่ะ
มันหลายปวด
เออ
จังว่าผมว่าโอ้ย เฮ็ดจังไดน้อจังว่าก็ ขอบอกบุญพ่อพี่น้องเด้อ ข้าวสารอาหารแห้ง เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลนำกันเอาไว้ให้พระฉัน ช่วงเข้าพรรษาฝนมันตกมันเลงเมื่อใดที่ฝนตกนี่เพิ่นก็บ่ได้ไป บิณฑบาตก็สิได้ซุมนี่ล่ะพวกข้าวสารอาหารแห้งมาม่าปลาเข้มปลาป๋องนี่ล่ะพอได้ฉัน
จ้า
ให้มันแล้วมื้อแล้วเว้นไปเนาะอาจารย์เนาะ
จ้า
ส่วนกระเบื้องก็บอกบุญพ่อพี่น้องเด้อ บอกบุญ ญาติโยมญาติพี่น้องไป ฮอดทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะซอยกดไลค์กดแชร์กันออกไป
จ้า
ให้เรื่องเล่านี่ให้ฮอดสายบุญเพิ่น ให้เพิ่น ผู้ใจบุญสุนทานได้อยากเฮ็ดอยากสร้างร่วมเฮาเนาะอยากเฮ็ดอยากสร้างครั้งนึงเฮาอยากในชีวิตเฮาเนี่ย เฮาอยากเฮ็ดอยากสร้างในส่วนของ ศาลาปฏิบัติธรรม ไว้ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้มีโอกาสปฏิบัติธรรมทางวัดป่าเฮานี่
บ่ได้มาก็ได้มาหลับมานอนเนาะ
ที่ใช้งบประมาณหลายปานใดอาจารย์ทั้งเบิดทั้งมวลใน
เออพื้นนี่เท่า195ตารางเมตร
995ตารางเมตรวันที่ออกงวด
195ตารางเมตร
วันที่ออกงวดนี้ซะว่าละ 195 อาจารย์
แต่ว่า ข้างๆนี่32ตารางเมตร ผนัง
โอ้ ผนังคาง
แม่น
โอ้คางกระปูบ่นี่
ปู
ปูฮอดคาง
ฮอดข้างเพราะว่ามันจะได้สาดนะ
โอ้ 130 195ตารางเมตร
บวกอีก33ตารางเมตร
บวกอีก33ตารางเมตร ครับผมงวดวันหนึ่งนี่ เนื้อออก11ครับงวดนี้จะอาจจะเป็น33ก็เป็นไปได้ คือว่าอย่าง
โอ้ อย่าออกดอก
ครับผม
เฮ้ย
ปูนก็มีซ้ำนี่บ่ครับผม
ปูนก็มีซ้ำนี่ล่ะที่เห็น
เอ้ยทายให้พ่อพี่น้องเฮาเบิ่งก่อนความคืบหน้าเนาะปูนก็มีซ้ำนี่บ่ครับผม
จ้า
เอาคือได้ยิน ปู่บอกว่า อาจารย์คือว่าฝันคักฝันแน่แต่เมื่อคืนฝันอีกแล้วบ่
โอ้ฝันดีดิ
ครับผม
ฝันดี
ฝันดีบ่ครับ
จ้า
เราขออนุญาตแพนกล้องจังบาทก็ได้ความที่ถามเด็กบัด นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับผม เนี่ย อาณาเขตบริเวณศาลาปฏิบัติธรรมเฮา เมื่อนี้ก็มีคุณแม่เพิ่นมาจากโพ้นล่ะมาจากหนองบัวลำพู เพิ่นก็ได้มา อนุโมทนาบุญ เป็นข้าวสารอาหารแห้ง เป็นค่าเฮ็ดบ่สมพ่อสากอีกอย่างนึงเพิ่นเดินทางมาดูดวงครับ หมอดูตาทิพย์หมอดูโหราศาสตร์ครับพ่อพี่น้องครับผม ให้ว่า ลังไหลกันเข้ามาบ่ขาดเสียงขาดสายเขามาดูดวงเนาะอาจารย์เนาะ
จ้าเอามาดูดวง
ดูว่ามันตาเห็น
จ้า
ว่าจะโถขาเข้ามานี่เพิ่นท่ายเลยเจ้าต้องถอดรองเท้าว่าซั่นว่า แม่นอีหลี นะจังไดกะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับพ่อพี่น้องในส่วนการ ดูดวงนี่ก็ได้
จ้ะ
กันฉะนั้นแล้วผู้ใดสะดวกที่เข้ามาเองอยากมาดูดวงน้ำอยากมาเปิดดวงกับพระอาจารย์ หรือว่าผู้ใดอยู่ไกลเนาะอันนี้ก็ อนุโมทนาผ้าป่ากองละบาทมาน้ำกันก็ได้
จ้ะ
เนาะ
จ้ะ
ผ้าป่ากองละบาท หมายถึงว่า ผ้าป่ารวมใจปูกระเบื้องนี่เนาะอาจารย์เนาะกองละบาทเพราะว่าส่วนอื่นเท่ากับได้เบิดแล้ว
จ้ะ
เป็นฝ้านี่ได้ครบเบิดแล้วบ่ครับอาจารย์ครับ
ฝ้านี่ก็ครบแล้วเหลือแต่ค่าแรง
โอ้ฝ้าครบแล้วเหลือค่าแรง
จ้ะ
เนาะค่าแรงทุ่งโค้งสร้างนี่ก็เรียบร้อยแล้วจ่ายไปแล้ว
จ่ายหมดแล้ว
ครับผมเหลือค่าแรงฝ้าแล้วก็ปูกระเบื้องเนาะอาจารย์เนาะ
ปูกระเบื้องจ้ะ
ครับผมเอาบัดนี้เฮามาหาค่าแรงฝ้าบัดนี้อาจารย์ฝันว่าจังไดก็เมื่อคืนนี่ครับผม
บอก
ครับ
ฝันว่าเพิ่นมาบอกว่าย้ำมาเลขตัวเก่าเด้อ
เพิ่นมาบอกว่าย้ำเลขตัวเก่า
แม่น
ตัวเก่านี่หมายถึงตัวเก่างวดใดครับอาจารย์
งวดนี้ล่ะงวดวันที่16
ฮะ ตัวเก่านี่หมายถึงว่าเลขที่ออกตัวเก่าเอางวด
บ่
ที่แล้วบ่คือจังไดนี่อาจารย์
โตที่เอามาแต่ริมโขงนี่นะ
โอ้เนี่ย
เมื่อคืนนี่ฝันเห็นริมโขง
เมื่อคืนนี่ฝันเห็นริมโขง
แม่น ฝัน
ฝันว่าไงครับอาจารย์
ฝันว่า เดี๋ยวไปริมโขงเนาะเห็นไอ้ มันหยังบุบปุลุดปุลุดโผล่ขึ้นมาจากดินเนี่ย เป็นคล้ายๆ
โผล่ขึ้นมาจากดิน
แม่น เป็นคือจั่งดอกเห็ดเฮานี่ล่ะ
ครับผม
เต็มเลยโผล่ขึ้นมาเต็มเดินนั่นเลย
ครับผม ตัวเก่านี่มันมีสองชุดที่อาจารย์เขียนไปให้
คิดว่าชุดที่ว่า
ชุด541แม่นบ่ชุดหนึ่ง
แม่นแม่นแม่น
ชุดหนึ่ง704 แม่นบ่ครับผม
แม่น แม่น
704กับ541อาจารย์คิดว่าน่าจะเป็นชุดใดบัดนี้ตัวเก่าน่ะ
ชุดแรกเลย
ฮะ
ชุดแรกเลย
ชุดแรกเลย
541นะ
541อาจารย์มั่นใจจังซั่น
มั่นใจ
แต่ว่ากับว่าชะล่าใจกับสองชุดกับว่าถือว่าหลายดอก
จ้า จ้า
เนาะ
สองชุดก็เอาไว้นำแน่จั่งซี้นะ
ครับผม
แต่ว่าเลขมันตรงกับอัน ที่ว่าอั่นนอนฝันอยู่นี่เดะอยู่วัดเรานี่
ครับผม
15นี่เดะ จ้ะ
15ที่ 541นี่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
มาจอนเขาใส่กันยกเลข4ออกก็จะเป็น15 51ซั่นตัว
จ้ะ
ครับผม เอา ก็ บ่มีหยังเพิ่มเติมแล้วก็เอาปล่อยพี่น้องที่กำลัง รอคอยวัตถุมงคลนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ล่ะแอดมาเบิกแล้วมื้ออื่นก็สิได้จัดส่งให้คันผู้ใดยังบ่ได้หรือว่าอยากได้ครับผมก็ติดต่อมาตามเบอร์โทรด้านล่างนี่นะครับผม ติดต่อมาเลยโอ้อยากได้นั่นนี่อยากได้ขุนแผนที่เพิ่นเอาไปปลุกเสกในโบสถ์ไปสวดไปยัดในโบสถ์นี่แน่ว่าสั่งกระโทรมาหาแอดได้เด้อครับผมโทรมาได้มาสั่งมาจองกันได้ครับผม เอาบัดนี้ก็ บ่มีหยังแล้วเด้ครับผมก็สิ รบกวนอาจารย์ส่ำนี้เด้บัดนี้ครับผม
จ้ะ เอาจั่งซี้เนาะเดี๋ยวอีกจักมื้อสองมื้อ จะมาเอาเลข
ครับผม
ล่างเลขล่างสองตัว
โอ้นั่นเห็นบ่อาจารย์ยังบ่ได้บอกเลขล่าง
แม่นยังบ่ได้บอกเลขล่าง
โอ้นั่นลืมเลขล่างไปเลยพี่น้อง
เพราะว่า มื้อใดเนาะวันพระนี่เนาะว่าสิไปนั่งเอา
วันพระ วันพระอีก2 มื้อค่ะ
อีกสองมื้อ
อีก2มื้อสิไปนั่งอีก
จ้ะสิไปเบิ่งว่าสิไปย้ำว่าเพิ่นตัวเก่าบ่
ครับผม เอา กะถ่ากันตัว
จ้ะ
เนาะแต่ว่าเบิ่งว่าสองตัวนี่ สิเป็นจังได คันสมมุติว่า โอเคแล้วชัดเจนแล้วว่าซั่นก็ สิได้ไปหาหยิบลอตเตอรี่ไว้ครับอาจารย์ครับผม
จ้ะ ก็ขอให้สุผู้สุคน FC เนาะมีโชคมีชัยกันเนาะ
ครับผม
อยากให้ถูกอยากให้ถูกพอได้มาปูกระเบื้องช่วยกันจั่งซี้นะ
ครับผม
เนาะ
ครับผม เอาบัดนี้รบกวนอาจารย์ท่านนี้แหละครับผมครับ
จ้าสาธุ
ครับขอบคุณอาจารย์หลาย
ค่ะ
สาธุสาธ
ครับ
สาธุคุ่ะ